สวัสดีชาวแก๊ง เริ่มเลย ไปที่หน้าต่างโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ create a new composition ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ครูขอตั้งชื่อเป็น Alpha Matte A L P H A M A T T E Alpha Matte Size เนี่ย เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็คือ Full เอช ดี นะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วกดโอเคไป ครูก็จะได้ composition เป็น size Full เอช ดี มาละ ทีนี้ครูจะ import footage ลงมา ก็มาที่หน้าต่างโปรเจกต์เหมือนเดิม คลิกขวาครับ มองหาคำว่า import file คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ครูได้ทำการดาวน์โหลดวิดีโอ footage มาละหนึ่งอัน ก็เป็นอันนี้นะ แล้วกด open เดี๋ยวมาลองเช็ค footage กันก่อน ก็ double click ครับ อลองกด play ดูครับ ก็เป็น footage คลื่นทะเล ซึ่งจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าต่างของ composition นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วคลิกซ้ายค้างตรง footage ที่เรา import เข้ามาเนี่ย ลากมันลงมา คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วปล่อย แล้วเรามาเช็ค footage ครับ โอเค ประมาณนี้ แต่ครูจะทำการตัดวิดีโอหน่อย เพราะช่วงแรกครูไม่เอา มันมืดแบบนี้ ครูก็จะมาคลิกซ้ายค้างที่ footage นะครับ layer นี้ แล้วเลื่อนไปทางซ้าย ให้มันเริ่มที่เป็นคลื่นเลย เดี๋ยวครูจะทำให้มันเต็มจอแบบพอดีเป๊ะเลย ให้มาตรงนี้ครับ layer ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วมองหาคำว่า transform มองหาคำว่า fit to comp Y คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อ่า มันก็จะเต็มจอของเราละ เดี๋ยวครูจะมาตรง timeline นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ ไปที่ new แล้วมองหาคำว่า text คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ A L P H A เคาะหนึ่งครั้ง M A T T E Alpha Matte แล้วคลิกซ้ายที่เครื่องมือ selection tool เพื่อจบการพิมพ์ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวขอปรับไซส์ก่อนนะครับ เอาสัก สองร้อยห้าสิบ เป็นไง อ่า สองร้อยห้าสิบ ก็ได้ แล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้ ในโหมด timeline มันจะมีคำว่า toggle switch ให้คลิกซ้ายเพื่อเปิด Alpha Matte ก็จะเป็นเครื่องมือในการเหมือนทำการ crop อ่ะ ให้เราเอา footage น้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ layer ข้างบนเนี่ยจะเอาไว้เพื่อทำการ crop เท่านั้นนะครับ ก็มาตรงนี้ครับคำว่า none คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สี่ แบบ เรามาลองแบบแรกกันก็คือ Alpha Matte คลิกซ้ายนะครับหนึ่งครั้ง อ่า โอเค ตอนนี้ footage น้ำของเราเนี่ย ก็จะมากัดกับตัวหนังสือ layer บนนะนะ เนี่ยมันจะอ่านค่าแค่ในตัวหนังสือเท่านั้น ส่วน layer บนเนี่ย มันจะปิดตาให้อัตโนมัติเลย แล้วก็จะเกิดหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งหมายความว่ามันกำลัง Alpha Matte layer ข้างบนอยู่ เรามาลองดูอีกแบบหนึ่ง ก็คลิกซ้ายลงมา มันจะมี Alpha Invert Matte ก็ลองคลิกดูครับ อ่า เนี่ยมันก็จะกัดตัวหนังสือ คือไอ้ที่มันเป็นสีเทาตรงนี้ก็คือทะลุเลยนะ ลองมากดตรงนี้ดู Toggle Transparency Grid เนี่ย คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อันนี้หมายความว่าพื้นหลังทะลุนะ ที่เป็นตารางหมากรุกเนี่ย อ่า
yodsornrai
ต่อไปจะเป็นการ Alpha Matte อีกแบบหนึ่ง ก็คือการ Luma Matte กับ Luma Invert Matte Luma เนี่ยคือการอ่านค่าสีขาวดำของ layer บนครับ เดี๋ยวครูจะทำการคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วปรับให้มาเป็น No Track Matte คือยังไม่กัดอะไรเลย เป็น layer เปล่าๆ ลบ layer บนไป ไม่เอาตัวหนังสือละ แล้วครูจะมาสร้าง solid นะครับ คลิกขวาไปที่ new มองหาคำว่า solid ครับ ก็เป็นสีอะไรก็ได้ แล้วมาที่หน้าต่างของ Effect and Preset นะครับ ค้นหาคำว่า ramp R A M P มันจะโชว์คำว่า gradient ramp มาให้ ให้เราคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วเอามาปล่อยใส่ layer บน layer solid ที่เราสร้าง ramp เนี่ยมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์การแบบเกลี่ยสีนะเอาลองมาปรับแกนดู ใครหาจุดอันนี้ไม่เจอก็อาจจะมือลั่นไปโดนที่อื่น หาจุดไม่เจอแบบนี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่เอฟเฟกต์นะครับ จุดมันจะยังคงอยู่เสมอ ปรับสีให้มันกลืนๆกัน ตอนนี้ชาวแก๊งก็จะเห็นอยู่สามสีหลักๆนะครับ ก็คือสีดำ สีเทา แล้วก็สีขาว เดี๋ยวเราลองมากัดดูเลย ก็มาตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายลงมา แล้วก็เลือก Luma Matte คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อ่า เห็นไหม มันจะกัดอิงค่าสีขาว รวมไปถึงสีเทาด้วย ไอ้ส่วนสีเทาเนี่ยก็คือมันจะเฟดไปเลย มันจะจางๆไป คือมันก็จะอ่านค่าจากสีขาวไปสีดำเท่านั้นน่ะ เรามาดู Luma อีกแบบหนึ่ง ก็ตรงกันข้ามครับ คลิกซ้ายลงมา แล้วเลือก Luma Invert Matte คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันก็จะอ่านค่าสีดำไปจนถึงสีเทาจากด้านบนนี่ โหมดนี้ก็ลองไป ดัดแปลงใช้กันดูนะครับ มันก็ได้ใช้งานจริงๆอยู่เยอะเลยล่ะ ค่อนข้างเยอะ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ